ครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering นะครับMarvel Spider-Man นะ Collector Booster นะ คืออันเนี้ยผมไปเล่น spot มาจากในร้านร้านหนึ่งนะครับ ก็เขาไลฟ์สดพอดีนะ แล้วเราก็เห็นพอดีเราก็เลยอ่ะไปเล่นซะหน่อย แล้วก็เอามาทำคอนเทนต์นะ แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเราอาจจะมาช้านิดนึง แต่ก็ต้องทำนิดนึงอ่ะเอออ่ะพอดีไม่ค่อยสบายกันด้วยนะ ก็เลยไม่ได้มาทำคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่นะ แต่ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดทีละซองเนาะ ดูค่อยๆดูทีละซองแล้วกัน รอบนี้ก็เป็นอันนี้ก่อนนะครับ รอบนี้ก็เป็นของอันนี้ก่อนอุ๊ยอะไรอะชึบเห็นเป็นโทเค็นมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นโทเค็นอันนี้นะ ด้านหลังเป็นอะไร ด้านหลังเป็น อีกด้านหนึ่งเป็น spider นะ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องดูจากด้านหน้าหรือด้านหลังนะ ผมเปิดจากด้านนี้เลยแล้วกันนะเอออันนี้มันตัวร้ายนี่หว่าโอเคคอนเทนต์เราจะมาช้าหน่อยนะ <laughs> เออทำทีหลังชาวบ้านเขานะ แต่ไม่เป็นไรนะ มาดูกันเลย ต่อกันเลยนะครับ อันนี้เป็น uncommon นะ อันนี้ก็ uncommon นะ uncommon นะอันนี้ตัวร้ายนะ เท่ดีเหมือนกันกอบลิน โอ้ยทำไมได้มาแต่ตัวร้ายเนี่ย <laughs> มีแต่ตัวร้ายทั้งนั้นเลยนะForest Spider-Man นะ ปาร์เกอร์รักนะ เป็นโชคดีของปาร์เกอร์เหรอ เป็น rare มาแล้วนะ rare อันนี้เป็น rare foil นะ อันนี้ก็เป็น rare นะ Wicked Power แต่ว่าไม่ใช่ฟอยล์นะอันนี้และเป็น อันนี้ก็ได้เป็น rare นะ Spider-Punk นะ และเป็น อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ฟอยล์อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ฟอยล์อุ้ยแล้วอันนี้เป็น rare นะ อันนี้เป็น mythic เหรอ อันนี้เป็น mythic แล้วใบสุดท้ายเป็น rare นะ โอเค อันนี้คือหมดแล้วนะ โอ้ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือเราได้ mythic ตัวนี้มานะ ข้างล่างมันเขียนว่า M นะ น่าจะเป็น mythic นะ โอเค แต่ไม่ใช่ฟอยล์แต่ไม่เป็นไร โอเคครับ ถ้ายังไงใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ